เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
คุณยายบอกสบายขึ้นมากแล้วค่ะ ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
จ้า
นอนหลับสบายมากเลย
ที่เมื่อก่อนปวดเรื่องอะไรนะคะปวดตรงไหนนะที่เคยปวด
ปวดกระดูกทับเส้นค่ะ
อ๋อกระดูกทับเส้นเนาะอาการดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นค่ะหายแล้วค่ะ
โอเค หายแล้วค่ะโอเคค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะฉลองฉลองค่ะปีใหม่ปีใหม่ ฉลองสุขภาพใหม่เนาะ เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ จ้า
สาธุค่ะ
จ้าสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ
จ้า อ่าคุยรอได้เดี๋ยวสักครู่มาเซอร์เข้าค่ะ รอด้วยตอนนี้74คนอยู่เลยตามด้วยนะตามด้วยนะ
MSR โน้มนอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่ค่ะแชร์ค่ะ
ค่ะ แชร์ค่ะ
แป้งจากชลบุรีค่ะ
จ้า
เคยปวดหลังปวดขาค่ะเพราะว่าทำงานออฟฟิศนั่งนานๆทั้งวันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลย ไปหาหมอให้เขาดึงกระดูกกายภาพบำบัด แล้วก็มันเสียเวลาไปทีก็ครึ่งวันค่ะก็เลยเอามาทำที่บ้านแต่มันก็ยังเจ็บอยู่พอมารับพลังแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นจางตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะดีขึ้นเรื่อยๆบางทีก็ไม่ปวดเลยค่ะอาบน้ำน้องหมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ปวดนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การปวดประจำเดือนนะคะก็ไม่ต้องทานยาแก้ปวดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หายใจโล่งขึ้นค่ะหลับลึกขึ้นค่ะงานก็ดีค่ะวันนี้ สามีเขาไปตรวจงานก็ได้รับค่างวดแล้วค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าดีงามค่ะดีงามค่ะ มีใครยังไม่ได้ปิดไมค์ไหมอย่าลืมปิดไมโครโฟนนะทำไมโครโฟนให้เป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าถ้าก็เปิดคู่กันหรือว่า พร้อมกันมันจะเกิดเสียงแทรกนะคะ ทีมงานเช็คสมาชิกด้วยนะ ค่ะก็
คุณอุบลค่ะ คุณอุบลม่วงน้อยค่ะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ
ปิดไมค์ค่ะนมัสการพระคุณเจ้านะเจ้าค่ะนะหลวงพี่นะทุกท่านทุกรูปเจ้าค่ะ อย่าลืมปิดไมค์กันนะแล้วก็
หอม
ยื
หอม
ค่ะ ได้อีกคนใช่ไหมคะ
หอม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอ๊ตนี่เราปิดไหมแม่ปิดยังไง
แม่ แม่
ปิดมันนี่เลย
เออ วันนี้ไปเลี้ยงกูเลี้ยง
ขอให้ปิดไหมปิดแบบไหน
น้อมนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์ บารมีของท่านแม่ครูเชอ
จ้าจ้า
กัลยาณมิตรทุกคน
จ้าเชิญค่ะคุณ
ของมณีนะคะจากศรีสะเกษ
ค่ะ
จากข้อมูลในการรับพลัง นะคะ
อือฮึ
ทำให้ วันนี้ ได้สิ่งที่ประทับใจ มากๆนั่นคือพลังของ แต่ก่อนกล่องเสียง จากกล่องเสียงลงมาสู่ปอด จะยากมากนะคะจะดึงพลังเสียงออกมายากแต่หลังจากที่เราได้รับพลัง นะคะ
ค่ะ
เสียงของเราจะชัดเจน
อืม
แล้วก็การออกอักขระการออกประโยค จะดีมากๆเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เห็นในตอนนี้ของวันนี้นะคะที่ชัดมาก
ค่ะ
เกิดเนื่องจาก เสลดในคอนี้
ค่ะ
จะไม่ มาขวางเส้นทางนะคะในการเดินของเสียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วระบบภายในของปอด ดีขึ้นเยอะเลยจากการตรวจร่างกายนะคะ
ค่ะ
จากคุณหมอแล้วก็ที่ไต นะคะเป็นคนกินน้ำน้อยท่านมาสเตอร์ก็เคยบอกว่า
ค่ะ
ให้พยายามนะคะน้ำในร่างกายมีน้อยมากพอลืมส่วนมากทำงานไปแล้วลืมดื่มน้ำยิ่งสอนหนังสือสอนไปบางทีทั้งวันได้ดื่มน้ำแค่ช่วงทานอาหารแล้วก็ลืมมาทานอีกครั้งก็คือช่วงเย็นในร่างกายจึงอุณหภูมิความร้อนนี่จะมากแต่พอได้พลังตรงนี้เข้าไปนะคะ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนะคะผิวจะเปลี่ยนเห็นได้ชัดออร่าขึ้นนะคะ
ค่ะ
ออร่าขึ้นแล้วก็จะพอร่างกายอุณหภูมิร่างกายเรา อารมณ์เราก็ตามมานะคะโรคผลก็ลดลงการที่จะยึดมั่นในอัตตาก็น้อยลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำเราให้เราได้เข้าใจ ในธรรม อันสูงส่งที่ท่านมาซื้อให้นั่นก็คือจากโลกุตตรธรรมลงมาสู่โลกียะเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่ระหว่างกลาง จะเข้าใจนะคะเข้าใจยิ่งขึ้นในธรรมแท้ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะโยงให้เราได้รู้ธาตุขันธ์ นะคะ รูปนามของเราที่ไม่ใช่ของจริงแต่เราก็ต้องทนุถนอม
ค่ะ
ให้เขาขอบคุณเขาที่ได้มีให้เราได้มาเข้าถึง ธรรมกับท่านมาสเตอร์ได้เข้าถึงแสงธรรม ออร่าที่เกิดขึ้นก็จากควอนตัมที่ท่านนั้น แล้วก็พยายามนะคะที่จะช่วยชาวโลกโดยเฉพาะประเทศไทยท่านจิตใจสูงส่งพวกเราได้มาอยู่ในห้องนี้แล้วโลกแต่ละโลกของ แม่การมณีนะคะรวมแล้ว นะคะตั้งแต่เริ่มแรกมาถึงวันนี้16โรค
เหรอ
แล้วทุกโรคหาย
16โลกก็เหรออ่าอ่า
กล้า
เหรอ
ประกันนะคะกล้าประกันได้เลยว่าสิ่งที่เห็นแล้วโรคสุดท้ายที่ก่อนที่จะมาเจอก็คือ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อืม
โรคเกี่ยวกับ
อืม
ความจำนะคะ
เนี่ยค่ะค่ะ
ความจำในสมองที่เส้นเลือดตีบ
ค่ะ
จากเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ซ้อมด้วยพลังนะคะขอให้เราอ่านรหัสพลัง ให้เข้าใจแล้วอ่านเป็นวรรคอ่าน ให้มั่นใจนะคะในการที่จะเข้าถึงจิตเราต้องว่างจริงๆเราอย่ามีอัตราแค่ไม่ถึง15นาทีในบาง ที่เรารับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ได้ตรงนี้นะคะก็
ค่ะ
ขอแชร์เท่านี้ก่อนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด16โรคแทบไม่เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดก็คือปล่อยวางนะคะเราสามารถที่จะสยบลงได้ด้วยการไม่มีอัตตา
ค่ะ
จบปั๊บก็เอาเข้าสุญญตานะคะเสร็จปั๊บก็
ค่ะ
MSR MSR แล้วเอาเข้าสุญญตา
อืม ค่ะ
ก็นอบน้อมขอบพระคุณนะคะท่านมาสเตอร์นอบน้อมขอบพระคุณท่านแม่ครูเชอกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ
ค่ะ จ้า จ้า
กราบสำนึก
จ้า
MSR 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 ค่ะ
จ้าสาธุสาธุค่ะเนาะทุกคนก็ แชร์ความประทับใจเนาะ ความสุขนะความสุขเพิ่มขึ้นแสดงว่าอัตราเราลดลงนะ ความอ่อนวัยเพิ่มขึ้นแสดงว่าความ ชราของเราก็ ถอยห่างไปก่อน แล้วก็มาสเตอร์บอกว่าโดยคนในโลกใบนี้เนาะ เวลาที่ปีใหม่เนี่ย ถ้าเป็นเด็กๆอ่ะเขาก็จะฉลองเนาะสนุกสนานใช่ไหม แต่พอเราแก่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะคิดว่าเราจะแก่ไปอีกปีหนึ่ง แต่เมื่อเรามี ทุกคนปิดใครยังไม่ได้ปิดไมโครโฟนปิดนะ แต่เมื่อเรามาอยู่ในระบบของ
วันธิดา
QuantumMEC นะ
คุณวันธิดาค่ะปิดไมค์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสุชนีโอเค พอเรามาอยู่ในคอนตัมเนาะ
ปิดไมค์ ปิดไมค์ ปิดไมค์ครับ
พอเรามาอยู่ใน QuantumMEC นะคะ เราพอปีใหม่ปุ๊บเราจะฉลองความย้อนวัยของเรา เราจะฉลองความแข็งแรงของเรามันกลับกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละที่ทุกคนกำลังได้รับแล้วก็ได้รับไปแล้วนะเพราะว่าพอเราสิ้นปีเนาะจะจบปีคนที่เขาแข็งแรงคนที่เขายังสนุกสนานเขาก็ฉลองกันสนุกสนานเนาะแต่คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะอายุมากแล้วชราแล้วเราก็รู้สึกเนาะหงอยเหงาเศร้าซึมเนาะฉันแก่ฉันมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ปีใหม่นี้นะคะ 2567 นี้นะคะเป็นปีใหม่ปีใหม่ทองคำฝังเพชรของเราทุกคนเลยของพี่น้องเนาะชาวสยามเนาะที่ได้รู้จักกับพลังงาน QuantumMEC นะคะของท่านมาสเตอร์เราจะฉลองความย้อนวัยแข็งแรงไปทุกปีแล้วก็ฉลองกันทุกเดือน นะเราเกิดการเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเป็นปีใหม่ของเราที่ทุกวันที่เรามาเจอกันเราจะรู้เลยว่าวันนี้เหมือนปีใหม่ของฉันจริงๆวันนี้เหมือนวันเกิดใหม่ของฉันจริงๆเนาะการกินการนอนความคิดของเราจากที่เราเคยพลังงานนี้เขาให้ความสุขด้วยนะ สังเกตนะทุกคนเนาะมันบางทีเราอยากจะลบนะ อยากจะลบอยากจะทุกข์แต่บางทีมันไม่ไปมันไม่ส่งเสริมแล้วนะ มัน